สบายดี พบกับน้องเมย์เนาะ ตอนนี้น้องเมย์อยู่หัวปลาค้อ บ่อนท่องเที่ยวก็จะชื่อว่าหัวปลาค้อเนาะ ก็คือแคมป์น้ำแบบเย็นสบาย แบบวิวดีขนาดเนาะ กับบรรยากาศที่ว่ามีหญ้าเขียวชุ่มเย็น มีต้นไม้ใหญ่เนาะ น้องเมย์พาเบิ่งรอบๆเด้อ หัวปลาค้อนี่แม่นอยู่ปากเซเด้อ เออบ่แม่นอยู่ปากเซ อยู่จำปาสักเนาะ น้องเมย์ขี่ออกจากตัวเมืองมาประมาณสามสิบปลายหลักนี่แหละเนาะ มา น้องเมย์พาเบิ่งรอบๆเด้อ ขอบใจน้องน้ำทิพย์เนาะ มาพบกับน้องน้ำทิพย์
สบายดี
สบายดี น้องทิพย์อ๋อสวยแสงย้อน น้องทิพย์มาหยัง จะมาหยังนี่ <laughs> มาชมวิว
ชมวิวเนาะ มากินปลาค้อ
มากินปลาค้อบ่มีนะ เออ มีอยู่บ่ได้สั่งเนาะ ให้ก็จะขี่เหือ ผู้หาปลาก็หาปลาไปเนาะ นี่ต้นไม้ใหญ่ เฮาอยู่กองต้นไม้ใหญ่ซี้เนาะ มื้อนี้อากาศดีบ่มีฝน แล้วก็บ่มีแดด นี่ต้นไม้ใหญ่ จ้ะ น้องนา สบายดีท่านผู้ชมเด้
สวัสดีท่านผู้ชม
ไปเลาะไสมา
ไปชมบรรยากาศอยู่พุ่นคักหลายเขาเจ้าเฮ็ดนา
คักอ่ะ มีนาเด้
แม่นเขาเจ้าพวมหว่านกล้าหว่านนั่นเด้
สมบ่
แม่นไอ้น้องนาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแหน่
เออจั่งใด โดย
น้องเมย์ไปไปเบิ่งนาแม่เขาเจ้าพวมไถพวมอันนั้นนะ
โดย เดี๋ยวน้องเมย์พาไปเบิ่งเด้อเนาะ เดี๋ยวน้องเมย์พาย่างไปพู้นอยู่พู้นแหละ นี่คนน่ะ
มีบ่
เขาเจ้าก็มาปูสาดเนาะ ปูสาดนั่งแบบนี้เนาะ แล้วก็มีโต๊ะยางแบบนี้เนาะ นั่งแบบสบาย แล้วก็
สตรอเบอรี่
ปักอัน
สตรอเบอรี่สด
ปักนัมเบอร์ซะเนาะว่าเรานั่งอยู่เบอร์ใดเนาะ นี่ เจ้าของบ่อนนี้เพิ่นเป็นฝรั่งเนาะ แล้วเพิ่นกำลังก่อ เพิ่นกำลังก่อหยังอยู่เดะ
ฝรั่งกับคนลาว
เพิ่น แม่เพิ่น เพิ่น เพิ่นแต่งงานกับคนลาวเนาะ อืม
ลูกเพิ่นสองคนน่ารักเดะเว้าลาวเว้าลาวใต้
โดย เว้าลาวใต้เนาะ ฝรั่งเว้าใต้เด้อ <laughs> ฝรั่งเว้าใต้เนาะ นี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เดะ น่าจะก่อสร้างหยังจักอย่างเนาะ อืม
มาตอนนั้นบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายรูป
เด้ ตึกนั้นก็แม่นบ่อนนั่งเล่นกินคือกันเนาะ มีบ่อนเป็นร้านอาหารนั่ง แล้วก็มีนั่งพื้นแบบเราจั่งซี้เนาะ
อยู่
นี่หญ้า
พุ่นได้แสงอะ
เขียวงามขนาด ชุ่มเย็นเนาะ
สองคนเสื้อสีขาวปานเป็นแบบนั้นแหละ
นี่ ต้นไม้ใหญ่มีขี่เปลิ้นแด่ บรรยากาศดีเนาะ มากับน้องลำยอง <laughs> เบิ่งบ่เอาลงบ่ค่ะ <laughs> มีเหือเด้ ให้พายเรือลิ้นก็ได้เนาะ จักหน่อยเด้อน้องเมย์พาไปย่างไปเบิ่งเด้อ น้องเมย์สั่งอาหารไปแล้วเนาะ สั่งตำรวมทะเลสุกเผ็ดส้มหวานนัวรสจัด กับ อันแม่นหยังเมื่อกี้น่ะทิพย์ทอดลูกชิ้นเนาะ กับแม่ง น่าจะสำคัญเนาะแต่ถ้าเบิ่งมาก่อน
ไก่ บ่ทอดไก่ บ่อยากบ่
ยากบ่สั่งติ
มื้อนั้นเรากินทอดหยังวะบ่มีทอดไก่เนาะ
อิ่มเดะ บ่แม่นอันนั้นอันผัดขี้เมา บรรยากาศโคตรดีเนาะเสาร์มื้อนี้เรามาวันเสาร์เด้อเสาร์อาทิตย์นี้ คนก็มาหลายจั่งซี้แหละออกๆเข้าๆเนาะ บรรยากาศ นี่ ตำทะเลเนาะ ทอดลูกชิ้น
อยากย้อนแสงไปทาง
ย้อนแสงว่ะ พี่มี่
ได้บ่
โอเคบ่ ฮะ
บ่เต้
<laughs> มันคือบ่บ่ม่วนเออ
มา ได้บ่ เด้อบัดนี้เด้อ แจ้งอยู่บ่ อ๋อได้แล้วขอบใจ เออเนาะ จะจำใส่หน้าข้อยแม่ บ่อันนั้นเวลาสิถ่ายให้จำใส่หน้าเลย มันก็ได้เลย เบลอแล้วถ่ายบ่ได้
เนื้อยำ ได้บ่
เอาอีกบัดนี้ งามแล้ว ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ได้แล้ว
เนาะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ อันนี้คือปลาหมึกนะ
ปลาหมึกแดงเนาะโอเค
โฟกัสตำแหน่งโคตรทั้งหน้า
โอ้ก็จะเฮ็ดดิบเนาะ
เค็ม ตำส้มใส่เกลือไหม
เฮ็ดหยัง
ตั้งกล้องไว้ กินแล้วลืมลืมเบิ่งตัวเองตั้งกล้องอยู่งับ <laughs>
ถ้าว่าเป็นได้ไหม
เดี๋ยวให้ให้คลิปเดียว
เห็นบ่
เค็มเนาะเค็มกินแล้ว
เห็นบ่ อืมเค็มเนาะ
เค็มว่าตำส้มใส่เกลือน่าจะให้ เจอสาม
ไปนำพี่แม่ บ่เทิงบ่
นังมันสิไก่
ฮะ
ไก่โพด
เด้เบิ่งแม่พอดี นี่เอาเหรอพอดี อุ้ย น้องทิพย์บ่ได้เข้า
น้องทิพย์แล้วบ่มักวิดีโอ
<laughs> ก็ อันนั้นเนาะท่านผู้ชมกล้องเฮาเฮาบ่มีเฮาบ่มี ค่ากล้องค่าตั้งเนาะก็เลยว่าได้มุมแต่ส่ำนี้ ก็จะได้เนาะให้มันไกลหน่อย
กินข้าวนำกันเด้อ ได้แล้ว
เพิ่นงานความเก่งเนาะยืนเนาะ
เพิ่นสบายดี ปลาหมึกบ่สุกเนาะ
แม่น
กุ้งเขาต้องลวกเนี่ยนี่
เฮ็ดใส่ ส้มใส่เกลือบ่ เป็นหยังสูตรสิได้มาจ้ะ
อืมหลาย กุ้งยั่วๆจ้า ข้าวเหนียว
ดึง
เอื้อย ขายน้ำชาให้แหน่
ให้อยู่ได้เห็นแต่ว่า
ขายน้ำชาให้แหน่เด้อ มีแขกบ่ได้รับเชิญนำ
อากาศมื้อนี้ข้อดีก็คือ บ่มีฝน บ่มีแดด แต่ว่าขาดนิดหนึ่งก็คือลมเนาะควรจะมีลมเย็นๆเนาะ
งาม ปกติมามีลมเด้
มื้อนี้ขาดลมเด้อ เอายังอีกบ่ ผัดขี้เมาบ่มันน่าจะว่าแซ่บอยู่
เบิ่งแต่อาหารบ่แซ่บแล้วก็บ่อยากสั่งหยังเพิ่ม
มันกินแซ่บอะเนาะ
เอาตำส้ม
ค่ะผู้ชมมื้อนั้นน้องเมย์ก็มาเนาะแต่ว่าน้องเมย์บ่ได้ถ่ายมื้อนั้นอาหารแซ่บๆ
มันซื้อห้าคนกล้วยพายมันม่วนเนาะ เดี๋ยวจะพักไหนมา
แจ่ว
กินเบียร์เด้
เขาพันเขาพัน
ปั่นสตรอเบอรี่
กินแม่ขอโทษดูแม่นี่ถ้าดูมีน้ำตาลอะ
ปั่นสตรอเบอรี่สดแถมไปสดมา
กินเด้
หิวข้าวกินข้าวต่อไก่ไหมทางไก่ก็ได้มาจับกัน
ทอดไก่ ไก่ละข่าไก่ติดไก่
เดี๋ยว ยั่วๆจ้าเดี๋ยวสด
ฮะ
เป็นแบบยาว
มีหยังนะบ่เข้าใจมีหยังสั้นยาว
อันนี้มันยาว
อ๋อ
อืม
ผู้สาวทอดไก่
ทอดปีกไก่เด้อ
ทอดปีกไก่
ถ่ายวิดีโอนั่นอยู่ด้วยเหรอมึงกองของสิบตามเรียง
เอ็ม วี เอ็ม วี นี่เป็นทีมเนาะทีมเบาๆทีมสาวๆ คือว่าบ่มีแนวลมท่านผู้ชมมื้อนี้ <laughs> พาเบิ่งบรรยากาศเด้อ
เบิ่งน้องนากินเพาะ
นี่ ไก่มาแล้ว ทอดปีกไก่เนาะ จ้ำซอสเนาะ ก็จะเป็นแจ่วส้ม
มา
มันมืดๆเนาะ
ขาไก่ <coughs> คลิปขาไก่ร้อนๆจ้า
จุ้ย อู้ฮ้อน
เอาคือเบลอแท้
เราโฟกัสขาไก่
ขาไก่ร้อนๆจ้า
กรอบดีเด้อ กรอบเนาะ
บ่ใส่แป้งหลาย ไปเลย อันตัวน้ำเม็กซื้อมาแม่
อืม
ใส่แป้งซอกซีนอยู่เว้ย จนได้จีกออกจีกหนังไก่ออก ที่ยังบ่แม่นหนังไก่ ยังเป็นซุปแป้ง ยากหลายก็ ไก่ถุงหนึ่งก็ได้กำไรเป็นสองทบครึ่งพู้นนะ
นี่เพิ่นเฮ็ดให้สดๆเนาะ สั่งทอดให้สดๆด้วยร้อนๆ
ยังบ่เข้าใจตัวเองว่าตัวเองมานั่งหยังอยู่นี่ก็มาอยู่นี่
ก็ยังบอกว่าไปจะพ้นตัวข้อยเว้า
ฮะ เออใช่
ตัวข้อยเว้าหั้นเด้มีชิงช้าหั้นเด้มีอู่นี่
เข้าไปฮอดในตู้
อยู่ตัวใดศึกษา
อันจำปาสักพู้นเด้มันไกล
แม่น
ตู้ไปทางจำปาสักเข้าไปซอยไปฮอด ได้พอดีหมดพอดีกับ ติดโดนด่า
ไกลคันเราไปก็ฮอด
คันไป อั่น ตาดเฟืองตาดฟานเนี่ยพอดีเจอเข้าตุ๊กตาแหละ
ตายแล้ว
เออตุ๊กตาเดียวแล้วมันตุ๊กตาได้ตุ๊กตา
เข้าไป เข้าไปเหรอ
แค่แค่เข้าลง เฮ็ดเองเลยเนาะ เวลาเวลาหน้าไป กับข้าวเหนียวต่อนะ
ใช่
<laughs> เป็นอีหยังเบื้องก็บ่ย้านโอ้
<laughs> บ่ปานออก
มันใจกูไปขี่กันกูมันกูไปทุยใส่ไม่รู้
ศึกษาแต่แล้วสองคนมัน
แม่
เนาะ
ทำไมอะคนเวียดเขามักใส่ใบชา ฮะ คนเวียดเขามักเฮ็ดใส่ใบชา
ไอ้น้องเมย์พายเบิ่งบรรยากาศกันเด้อไปจ้าจ้าน้องทิพย์ยิ้มสวยๆโอ้สาวเกาหลีอะสาวจีนนี่นะเราลืมน้องน้ำทิพย์น้องน้ำทิพย์เนี่ยก็สาวจีนนี่ก็ <laughs> สาวเวียดโอ้ยเจอหมู่เนาะผู้สาวซื้อหยังเด
บ่ตาย
ซื้อหยัง
ซื้อยังซื้อลุงเนาะโอ้
ซื้อลุงเนาะเอาสะบัดดูสะบัดดู <laughs> ทางนี้
คือเอากูลงเลย
มาจากขน
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คนหนึ่งของน้ำ
ห้องหนึ่งห้องน้ำ
โดย
แนะนำซื้อได้บ่ว่าซื้อหยังเด
หวานเลย
ได้บ่
เธอจะทำอะไร
อ่าอันนี้ซื้อเศร้าลุงเนาะ
อืม
ลง YouTube ได้ <laughs> อันนี้ซื้อหยัง
ซื้อลุย
ซื้อลุยเศร้าลุยเนาะซื้อหยังเด
จ้า
ซื้อจ้าแม่นบ่คนลาวหมดบ่
โดยคนต่างประเทศ
<laughs> ซื้อหยังเด
ปูเป้
ปูเป้นี่ซื้อหยังเดซื้อฮักว้าวซื้อ
ฮาร์ดฮาร์ด
ฮาร์ดบ่โอเค
สามคน
แม่นี่มานั่งกินข้าวนั่นหนึ่งเห็นอยู่ตะปุตะปุยางไปกินกันไปหู
นั่งอยู่ใส่ ตะปูตะปู
บ่เห็นมากันบังดนเนาะบ่ฮู้เด้อสิกลับละบ่ซั่นก็มานั่งลิ้นนำ
สิกลับแล้วเจ้าหน่อยก็สิออกคือกัน
ว่าย่างเลาะกันเด้อ
จ้า
บ๊ายบายแน่ <laughs> ย่างเลาะต่อเนาะเออทิปมักบ่บรรยากาศแบบนี้
งามเนาะบรรยากาศแบบดี
ดีเนาะ <laughs> มีตู้น้อยถึงอีเนาะ อยากนั่งไปถ่ายรูปก็ได้เนาะ นั่งถ่ายรูปก็ได้ บรรยากาศดี มาแบบครอบครัวก็ได้เนาะ มาแบบคนโสดก็ได้ มาแบบ เป็นคู่ก็ได้เนาะ บรรยากาศโคตรดีเลย เสียงหยังเดะ ไปเบิ่งไกลๆนะ โอ้ เสียงเรือเนาะ น้องเมย์คิดว่าเสียงเขาเจ้าเฮ็ดนาห <laughs> เอ้ย อากาศเย็นแท้เด้เนาะ นะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ เย็นสบาย สถานที่นี่เป็นแบบว่าเลือกนั่งได้เลยเนาะ อยากนั่งจุดใดจั่งซี้ เขาเจ้าก็มาปูสาดให้เรา ตั้งโต๊ะให้เราเลยเนาะ
ได้และบ่อ้าวไปให้แล้วเบิ่งเออ
โอ้ ถ่ายรูปให้สาว <laughs>
เออได้เฮ็ดเป็น
เออ ฝีมือ
เดี๋ยวได้เฮ็ดเป็นไหน
<laughs>
เออมาอยู่พี่อยู่ใกล้ๆเอา
พู้นน่ะ
เออไปให้แล้วเบิ่ง
พู้นน่ะท่าเพิ่นบ่ธรรมดาเด้อ น่ารักเนาะเด็กน้อย
เออมาสากแมสไทยแล้วอีก
อืม
จะไปอยู่ใกล้ๆพูนจะไปอยู่พูนไปถ่ายเขา
<laughs>
ได้ดิ
สิบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายเลยน้องน้ำทิพย์ คลิปนี้น้องเมย์ก็จะได้ลาไปก่อนเด้อ จบเพียงเท่านี้เด้อ พบกันคลิปต่อไปเนาะ ติดตามเนาะชีวิตน้องเมย์ว่า การเป็นอยู่ได้ไปมาแบบใดกับไผแน่เนาะ ไป ได้บ๊ายบายท่านผู้ชมเพียงส่ำนี้ละเด้อเนาะ <laughs> บ๊ายบาย